สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยเรื่องฝ้าได้อย่างเห็นผลเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นหัวไชเท้านะคะให้เรานำหัวไชเท้าไปล้างทำความสะอาดไปปอกเปลือกนะคะแล้วก็ให้เราไปขูดหรือไปปั่นยังไงก็ได้นะคะให้เรากรองเอาแต่น้ำของหัวไชเท้าเลยนะคะในส่วนของหัวไชเท้าสรรพคุณเขาจะช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะตัวที่ทำให้เราเป็นฝ้านะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วให้หลุดออกอย่างง่ายดายนะคะช่วยเรื่องฝ้ากระได้อย่างเห็นผลเลยนะคะในเรื่องหัวไชเท้านะคะ ให้เรานำไปขูดไปปั่นไปบดยังไงก็ได้นะคะเราจะใช้เฉพาะน้ำของหัวไชเท้านะคะ ตัวต่อไปนี่เลยคือผงธนาคานะคะในส่วนของผงธนาคาเขาจะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะเขาจะช่วยเรื่องฝ้ากระได้อย่างเห็นผลเลยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้ผงธนาคาอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวนี้คือน้ำหัวไชเท้านะคะที่เราไปปั่นออกมาแล้วนะคะทุกคนให้เราใส่ไปเลยนะคะ เอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะทุกคนไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะช่วยรักษาฝ้ากระนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะเพื่อลดอาการแสบหน้านะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาผสมส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคนสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะทุกคนเพื่อเพื่อที่ผิวของเราเนี่ยจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ ทำออกมาแล้วเนื้อของเขาจะเนียนมากเลยนะคะทุกคน เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางก็ให้ทดสอบนะคะ ให้ทดสอบใต้กรามตรงนี้นะคะ ที่ผิวอ่อนๆตรงนี้นะคะ หรือใต้แขนพับตรงนี้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ให้ทดสอบก่อนว่าเรามีอาการแสบแดงแพ้ไหมนะคะ ถ้าเรามีอาการเราอย่าใช้นะคะทุกคน ถ้าใครผิวไม่แพ้ง่ายก็ไม่แพ้ง่ายก็ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่แพ้นะคะ บอกเลยว่าหน้าขาวไวมากๆเลยนะคะ ส่วนคนที่เป็นฝ้านะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ